ของ D-Max 4 Wheel นะครับนะ ใช้ได้เลยนี่ เหมือนกันเลยครับเท่ากันเป๊ะเลย เนี่ยครอบอะไรกันเหมือนกันครับมีครอบมีนี่ครับมีครอบมีบาร์กัน แบบนี้นะ มีน้องหนึ่งครับ เชฟทีวิวเซอร์นะครับนะ โฟวิน ครับตัวใน ทำความสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับนี่ตาได้รอบประกอบเลย กันนี้ยางวันกันคุณเป้าครับตัวนอกคาด <coughs> ที่ใช้ของ D-Max ตัวเต้นได้นะครับตัวนอกเหมือนกันเป๊ะ พอดีเลย พอดีเป๊ะ เฟืองนี่เฟืองมัน เฟืองของตัวใน เวลาเอาตัวนี้ออกนะครับนะ